ขบวนแห่ต้นเทียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
มาประทานฝ่าวคักปักแห้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้บุญทุกคนนะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาย มีแต่ผู้ตาหักแต่ว่า
แม่ต้อยทางนี้นะจ้า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เออทางมาทางสุดสวยเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ
มาพี่รับพี่ไปทางพี่ของ
เขานี้ได้บ่ โค้งเขานี้ได้บ่ บ่พอเฮาโค้งเขานี้แม่นบ่
ผู้นิดบอกว่าบ่ต้องยัง ผู้นิดว่าไปหาญี่ปุ่น
เก้าขนาด
แม่ต้อยพี่จ้าแม่ต้อย ทางมาทางพี่จ้าแม่ต้อยทางนี้จ้าแม่ต้อยมาทางพี่สวยทางพี่จ้าแม่ต้อย แม่ต้อย แม่ต้อย ให้ผู้หญิงให้แน่
หัวกะมาหัวกะฝ้าวฝ้าวคักเราเนี่ยฝ้าว ที่แห่เทียนค่ะ แห่เทียนพรรษาจ้ะสาธุสาธุ ตู้ผู้ใดแก่ไล่ให้แก่ไล่เทียนให้ พ่อใหญ่หนูว่าแก่ไล่เทียนให้
ว่าไปให้แม่น้ พี่เดี๋ยวโทรหาพี่น้องกันนะ
เราฟ้อนนะครับ เอ่อฟ้อนแล้วแล้วตึกสะดุ้งก็ป่ากำลังอยู่ ไปเมื่อหมกอยู่บ้าน
เต้นเต้นหน้าแถวหน้าแถวเลยหน้าแถวเลยพี่
ไปนะ <laughs> ไปนะ ว่าเป็นตาหน่ายค่ะติ <laughs> หัวกะมาแม่มาบ่ทันสักบึมบึมอยู่เท่า
โอ้หลาย
มาแต่หน้า
โอ้จักสิแห่บอกคือไปหน้า
ผู้จักอยู่แต่ว่ามันมันจำเป็นแม่ลูกพี่
ชื่นชมขบวนนางรำนะคะ
น้ำมูลน่ะ
ตั้งแต่เริ่มเคลื่อนขบวนนะคะจนถึงขณะนี้
เสืออยู่เตี้ย
ยังไม่มีใครหยุดพักเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะ
ถัดมาสิได้ถ่ายคลิปติ
ถามหาเจ้าว่าเจ้าไปวัดประจัน
ฮะ เออเออพอออกไปวัด เออมันเตรียมงานไปมื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นสิมา ก็เลยบ่ได้มาฟ้อนนำหมู่
ทุกคนที่มารำวันนี้นะคะมาด้วย มาด้วยความตั้งใจนะคะ เสื้อผ้าผมนะคะ ค่ะจัดการเองเลยค่ะ ซื้อหามาเองทั้งหมดนะคะยอดจริงๆค่ะ อันนี้เรียกว่าซุปเปอร์นางรำนะคะ
ว่าได้ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตา
ซุปเปอร์นางรำ
สมกับเป็นชาวมหานครเมืองโลกนะคะ
นางรำใส่แว่นตา
ยูทูบเบอร์ หมอลำนางรำเท่
ขออภัยนะคะดนตรีตกลงกับไพ่เงินแสนนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นรับของไทยโยกเรียกผู้สูงอายุนะคะเด้อ เอาไปไป เอาไป
วาสนา เศร้าอยากสิไปหาดอกเด้อ อยาก
ไปรอทางใดมื้อนี้
เมื่อนี้ไปวัดไปเฮ็ดวัดเตรียมงานมื้ออื่น
จำวัดไหน
วัดป่า
สองเพลง
เพิ่นสิ
คือว่าไปเห็นเจ้าของน่ะแม่
เออเพิ่นสิทอดเทียนเพิ่นเพิ่นสิอันถวายต้นเทียนแล้วเพิ่นสิมาคารวะปู่
นะคะใกล้ถึงอำเภอไทยของเรา
เออ
เห็นเจ้าของอยู่นี่
เออ
ไปถึงจะเพิ่งแยกขบวนนะคะเราจะมาโชว์หนึ่งบทเพลงก่อน ไหวไม่ไหว ไหวไหมคะ
เอาเท้าสู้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 
ยอดจริง
ไหวค่ะไหวค่ะไหวค่ะ ไหวไหวไหว
ๆอยู่ด้านล่างขบวนอาจจะไม่เห็นนะคะเราต้องรำโชว์อยู่
ไปมาน่ะยัง
นะคะ วี ที อาร์ ค่ะหมดพนักงานแล้วค่ะ ประกาศใหม่แล้วนะคะ เราเป็นระดับมืออาชีพแล้ว
Creator นะคะก็ตามติดนะคะ ติดตามได้ทางช่องแม่ต้อย Channel นะคะ
จ้า
ใครยังไม่เห็นตัวเองไปติดตามได้เลยนะคะมี creator นะคะ
ยากแห้งแม่หมอ
ค่ะ
ยากแห้งเลยบ่ได้ไป
อ่าสวยงามมากๆนะคะทุกท่าน เราดูแถวด้วยนะคะผู้ชมตอนนี้เข้าที่แล้วนะ กำลังรอชมความสวย มาเลยค่ะไม่ต้องรีบค่ะเรา มาเลยค่ะเพราะว่าเราจะรอบนะคะมันจบเร็วไปค่ะ ยังไม่ถึงใจเราเลย ดูแถวด้วยนะคะดูแถวด้วยท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเข้านั่งเต็นท์แล้วนะคะรอชม นางรำของเราอยู่นะคะ กองเชียร์แล้วก็ไม่น้อยหน้านางรำนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะท่านที่มีชื่อเสียงสูงนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดค้านะคะ
เอาไปบ้านอื่นอีกบ่นาย ฮะไปบ้านอื่นอีกบ่ ไปบ้านอื่นอีกบ่เท่าเออไปบ้านอื่นอีกบ่
ท่านผู้บริหารนะคะ ท่านสนิทสัมภวงศ์นะคะ ท่านมณิษฐ์อ้อมพงศ์นะคะคุณพ่อสุกรโคกยะสุพงศ์นะคะท่านธีรวัฒน์ โคศิริวงศ์นะคะ
เดี๋ยวข้ามหน้าจะไปน้ำดอกไปเด้อเออมันยาก
ท่านบรรพตประหานะคะ
ไปเฮ็ด
และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดค้าทุกทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้เกิดขึ้นนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือชาวบ้านท่าช่วงนะคะบ้านกุดค้าของเราทุกท่านนะคะ ช่วงสุดท้ายของขบวนแล้วนะคะ โชว์พลังเต็มที่เลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะสวยงามจริงๆ ขออภัยนะคะนอกจากนี้ยังมีท่านสิบเอกคำพานวงศ์หว่างนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะคะ ท่านปัญญามาศเหลืองนะคะ วันนี้ทุกท่านนะคะก็มาร่วมให้กำลังใจนางรำอยู่เป็นระยะระยะนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ยังไม่ได้ยินเสียงใครบ่นว่าเหนื่อยเลยนะคะ เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมฟ้อนรำนะคะร่วมให้กำลังใจนางรำของเรานะคะ ให้สนุกส่งเสียงดังๆเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะสุดยอดมาก ขอบพระคุณนะคะท่านที่วุฒิเกียรติเครือนะคะ ถ้าไม่มีท่านนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ใครสนุกลุกมารำเลยค่ะ